ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นเลขเด่นลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะ เลขเด่นลาวพัฒนา เอาสูตรหมู่เก่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แอดสิบ่ทันได้คัดสูตรใหม่ออกมาเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งแล้วเดินหลายสูตรอยู่ค่ะ โอ้ย รถอันนี้ผ่านไป ปวดหัวตึ๊บเลยพี่น้อง ขี้ไก่พะนะ โอ้ย หงายหลังเลย ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เป็นไข้พี่น้องเอ้ย กินกาแฟหลายก็จะบ่ไหวเนาะค่ะ กินกาแฟหลาย ขออนุญาตเด้อค่ะ เพราะว่านี่นั่งเฮ็ดงานนี่ จอมยุทธประชิดโตเลยพี่น้อง อยู่ทุ่งนาผู้เดียวค่ะ จอมยุทธประชิดโตเลยเนาะค่ะ พากันไปลงป่าเขา ขนาดน้ำหลายๆ ไปลอยน้ำอยู่ในป่าเขาพี่น้องเอ้ย โอ้โหย <laughs> ให้ไปนอนเฝ้าอยู่ประตูหน้า เพื่อคนเข้ามาทางนั้นมันสิได้เห็นเนาะค่ะ มัน <coughs> ขอโทษเด้อพี่น้อง ขอเวลานอกนิดนึง เนื่องจากว่างานมันบ่หลายชิ้น เวลามันจะบ่ฮอด ขออนุญาตแป๊บหนึ่งจักนาทีเนาะค่ะ ประตูมันบ่เข้า มันเข้าข้างรั้วหม่องที่มันเข้าง่ายๆ แต่อยู่ทุ่งนาผู้เดียว มื้อวาน ทุกมื้อล่ะค่ะ แต่กล้องเฮามันบ่รู้ว่าเฮามีกล้องอ้อมเฮือนเนาะ เอามาขายของนี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นจอมยุทธแม่พี่น้อง พี่จอมยุทธทางบ้านพี่น้องก็สิมีอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าแอดแงกไปยืนเฮียงข้างแอดแล้ว ติดกันเลยค่ะ แงกหน้าขึ้นได้เห็นเบิ่งหน้าจั่งซี้เลย ผวาบ่ทันเซาอยู่ค่ะ โอ้ย หน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย เป็นตาย้านฮ้าย อันตรายคักทุกมื้อนี้เนาะค่ะ ทางอื่นก็สิคือทางนี้ บ่แม่นไทบ้านนี้เด้พี่น้อง จักว่ามาแต่ไสเนาะค่ะ จักว่ามาแต่ไส จำบ้านเลขที่บ่ได้เลยแอด วินตึ๊บกับหม่องเลยเนาะค่ะ นี่ล่ะคนเฮามนุษย์ทุกคนเนาะ รักตัวกลัวตายกันทุกคนเนาะพี่น้อง พอเจอสภาพแบบเมื่อวานนี่ แอดเชื่อเลยคนทุกคนน่ะ สภาวะแบบนั้นน่ะ ก็ประชิดโตขนาดนั้นเนาะ ไผกับไผเถอะค่ะ เมื่อวานนี่ ถ้าแบบแอดเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่เนาะค่ะ เอ้ย โพดโพพี่น้องเอ้ย โพดโพ ยังสั่นบ่ทันเซาอยู่ค่ะ แอดขอชี้แจงเครื่องหมายนี้ เพราะว่ามันเป็นเด่นบนที่แอดเฮ็ดเครื่องหมายผิด เพราะมันบ่เข้า 10 หน่วย แต่ว่าบนก็คือหลักร้อยก็ยังเป็นบนอยู่เนาะ เอฟซีเพิ่นบอกว่าจังซั่น แอดมันบ่ผิดเด้ เพราะว่าเขายังติดที่หลักร้อยอยู่ เพิ่นว่า ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ให้สติแอด จริงๆ แล้วมันก็ใช่นะ เนาะค่ะ แต่เมื่อคืนนี่มันไม่มี 130 เลย ผิดจริงๆ รอบถัดไปนี้ก็จะเป็น 149 สำหรับชุดเด่นบนสูตรนี้เนาะค่ะ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ที่เด่นบนเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ไผกับไผต่อพี่น้องเอ้ย เมื่อวานประชิดโตจัง ลุกก็บ่ได้ค่ะ ลุกบ่ได้เลยพี่น้องเนาะค่ะ ชุดเด่นบน แล้วแอดสิเบิ่งชุดเด่นบนล่างก่อนเด้อค่ะ แล้วก็เด่นบนอีกสูตรหนึ่งก่อนเนาะ อันนี้ก็เด่นบนเมื่อกี้ได้ 149 นะคะ เอามันชนกันอยู่ที่เลข 1 กับเลข 4 สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะคะ ที่แอดใส่เครื่องมือเขามีเลข 9 ที่หลักร้อยอยู่นะคะ อันสูตรนี้ยังไม่หลุด ได้ 164 ที่นี่มันจะชนกันกับสูตรนี้ที่ 149 นี่พี่น้องอะค่ะ 149 ชนกันที่เลข 1 กับเลข 4 ส่วนเลข 6 กับเลข 9 มันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวเดียวกันที่หลายท่านก็เคยเสียหลักย้อนก็หลายครั้งหลายเทื่อนะคะ ตัวเดียวกันที่พี่น้องก็จังแอดนี่ก็คือกันนะคะ 6 กับ 9 เฮ็ดให้เสียเส้นมาหลายครั้ง บ่ว่าจะแนวทางไหนเนาะค่ะ นะคะ สูตรนี้ให้ลงให้เบิ่งแล้วนะคะ สูตรเด่นบนสูตรนี้ได้นะคะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ได้ 164 ที่เด่นบนนะคะ แคปเอาแล้วเนาะนะคะ เราแอดจะเอาหลักหน่วยบนที่บัดนี้ หลักหน่วยบน เมื่อคืนนี่ก็เข้าอยู่ที่เลข 0 เห็นปะค่ะพี่น้อง 30 หลักหน่วยบนก็เข้าที่เลข 0 อยู่เนาะ ที่นี่มันชนที่ตัวใดล่ะคะ ชนที่เลข 1 ค่ะพี่น้อง ระหว่างเด่นบนสามสูตรนี้นะคะ เด่นบนสามสูตรนี้ เดี๋ยวแอดสิพี่น้องเบิ่งบ่เห็นตัวเลข ชนกันที่เลข 1 ค่ะพี่น้อง ทั้งสามสูตร อันหนึ่ง 164 อันหนึ่ง 5801 อันหนึ่ง 149 ที่บน ชนกันที่เลข 1 นะคะ พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเด้อ หลักหน่วยเดิน หลักหน่วยเดินอยู่ค่ะพี่น้อง เดินต่อกันมาสี่งวดแล้วนะคะ ก็ใบเก่าแอดเอาออกถิ่มเนาะค่ะ มันเที่ยง เพราะว่าแอดเอาแนวทางลงให้เบิ่งแล้วเนาะนะคะ ได้ 5801 เด่นบนชนกันที่เลข 1 สามสูตร สองสูตร แต่ว่าสูตรหนึ่งมันจะเป็นหลักหน่วยนะคะ มันสิเดินต่อบ่เนาะค่ะ ที่นี่นะคะ เฮามาเบิ่งว่าเด่นบนล่างมันจะมี 1 บ่บัดนี้ ในเมื่อเด่นบนชนกันแล้วสามสูตรเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เด่นบนชนกันแล้วสามสูตรนะคะ เด่นบนล่าง สูตรนี้มาทั้ง 1 ทั้ง 9 เมื่อคืนเนาะค่ะ 751 ไม่มี หลุดไปเนาะ งวดได้ 751 เมื่อคืนมาทั้ง 1 ทั้ง 9 มื้อนี้ได้ 862 นะคะ แล้วก็เด่นบนล่าง สูตรนี้ยังไม่หลุด เมื่อคืนนี้เด่นบนล่างก็มาทั้ง 0 ทั้ง 1 คือกัน แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ 512 นะคะ สูตรนี้เดินดีอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ชนกันที่ตัวไหนคะพี่น้อง ชนที่เลข 2 เนาะค่ะ บัดนี้เด่นบนล่างสูตรนี้นะคะ โอ้ เด่นล่างตัวนี้ เลขติดบนล่าง สูตรนี้ชนบ่คะ ชนที่เลข 8 นะคะ ชนที่เลข 8 เลขชุดล่างของงวดที่แล้วมันเข้าบนล่างนะพี่น้อง แอดจะไปแก้ไขสูตรเอาเป็นบนล่าง เพื่อให้มันเดินต่อนะคะ บ่แม่นว่า โอ้ย แม่นแล้ว มันไผก็เฮ็ดถืกเด้อ เลขว่าเขาเอาไปแก้ไขสูตร มันไม่เข้าค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นบนล่างมันเดิน บ่เป็นหยังดอก ผู้ว่าก็ว่าโลดเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องปรับ เพราะว่าปรับไปตามกระแสที่มันเดินไปเนาะค่ะ ปรับตามกระแสที่มันเดินไปนะคะ เอาแคปเอาเด้อพี่น้องนะคะ สูตรนี้หลุดไปแล้ว สูตรนี้หลุดหนึ่ง สูตรนี้ที่ยังไม่หลุด มี 512 ที่เด่นบนล่าง มีเลข 1 ด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเด่นบนสามสูตรชนกันที่เลข 1 อันนี้เป็นสูตรเด่นบนล่างก็ยังมีเลข 1 นะคะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เด่นบนล่าง อันนี้สูตรนี้เป็นเด่นล่างนะคะ เด่นล่าง แคปเอาไปไว้ถ้าเบิ่งนะคะ รู้สึกว่าแอดเหลียวเบิ่งเห็นเลข 2 หลายสูตรแล้วล่ะค่ะนะคะ แล้วก็สูตร สูตรอีกสองสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ สูตรนี้เด่นล่างเข้าที่เลข 1 เมื่อคืนชนกันอยู่ที่เลข 1 วันนี้ชนกันอยู่ที่เลข 4 เด้บัดนี้ สามสูตรนี้จะเป็นเด่นล่างอย่างเดียว ชนกันที่เลข 4 ทั้งสามสูตร ชนแล้วบ่มาก็มีเด้อพี่น้อง เด่นล่างชนที่เลข 4 เด่นบนชนที่เลข 1 จับกันว่ามันจับวินกัน กันมันพลาด มันไปทั่วอยู่แล้ว 1441 สิแม่นบ่ พี่น้องว่าเนาะค่ะ เด่นล่างชน 4 เด่นบนชน 1 เด้อพี่น้องนะคะ เอา สูตรนี้นี่มากอดกันออกสองงวดแล้ว 96 แต่ 30 มันไปบน แอดก็เลยบ่ได้ลง เอฟซีว่าจั่งซั้น งวดนี้มันสิมา 41 ที่จั่งแอดว่าบ่เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ ขอยุติไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ